ลงได้เลยเนี่ยไอ้แค่ลงแล้วอะ
ลงดิลงดิ
ลงได้เลย
เดินดิ เดินแรงเลยเดินแรงเลย
บาสต้องเอาอย่าเพิ่งนะรอมันมาแดกผมก็ได้นะ
ชนเลยชนเลย
รอมันมาแดกผมอะ
อืมก็นั่นแหละ
อ่ะนะ
รออยู่รออยู่ช้าแล้ว
พอมันแดกผมมันแดกแล้วแดกแล้ว ให้มันใช้ skill กับผมนั่นแหละ ไอ้เหี้ยแตกไอ้สัตว์ ทหารยังเหลืออยู่ไอ้
เออ ตายอยู่ โอ้ยเชี่ยโดนเทปเพื่อนแม่งเอ้ย เออ ตายอยู่
โอเค สวยสวยขึ้นพร้อมกัน หมา
พอแล้วมั้ง
ไปแล้วพาไปแล้วพามันไปแล้วพาไปแล้วพาไปแล้วพาไป
ไก่ไก่กูไก่กู
ไข่เยี่ยไปแล้วพาย ไปแล้วพาย
จะโดดล้วงหมาหมาหมายูมิระวัง
ไหนวะ
ข้างหน้านะข้างหน้านู้นน่ะข้างหน้าข้างหน้า
ขัดสะพายอยู่ขัดสะพายอยู่
แล้วกูต้องเล่นกับเพื่อนเหรอกูไปกับมึงไม่ได้อะ กูเป็นไข่ไง
เออไปเลยไปเลย
ต้องโยนกับเพื่อนไฟใหญ่ตรงเนี้ย
โยนไปโยนไปมึงเล่นกับเพื่อนไหมกูไม่มาเบิกกูพี่แคนอยู่นี่เองพี่แคนพี่เราจะอยู่ตรงนี้จนกว่าชีวิตจะหาไม่พี่แคน
มาแล้ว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 ลบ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 
เราแค่หลบก่อนปะวะหลบก่อนแล้วก็เบี้ยไอ้เฮีย มุมโค้งไอ้ฝั่งไฟโค้ง
เรียบร้อย
เอ้าไอ้เหี้ยมันเทปใส่พวกเดียวกัน
โมโหดิ
เงียบเงียบเงียบ
เก็บจุดให้พี่แคนเราจะได้สะพายยืนกันแบบชิวๆตรงนี้ตลอดไป
ไม่มีใครปกป้องไก่กูหรอก
พี่แคนพี่แคนพี่แคนไม่แอบไม่แอบเอาผมนี่แอบนี่แอบ เดี๋ยวมันจะไปเทคมา
มาอีกแล้วไอ้เหี้ยเร็วๆมาดิเพื่อน
พี่แคนมา
Nice.
มา
เออเรียบร้อยเฮีย
เรียบร้อย
เรียบร้อยสามเจ๊กอ่าวสามเจ๊กอ่ะ
ไอ้สัตว์เขาเรียกว่าปากหวานเลยตรงนี้
โอ้ยแม่งมาสองกองว่ะแม่งดักซุ่มเราเหมือนกันว่ะมันดักแอมบูชเรา
เฮ้ยตายตายตายผมตาย ไม่มีทางที่จะชนะเราหรอกเราชนะมาดิ เดี๋ยวจะทำอะไรกูอ่ะทำอะไรกูได้อ่ะ เอากูได้อ่ะ ทำอะไรกูได้อะไรฝาด
โอ้ย โอ้ยเย้ย
พี่กันตายเหรอ
ใช่
แล้วมันข้อแล้วผม
พี่วัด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  เอาอีกป่ะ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 
อะไรวะ เอาดิ
เดินดิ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 
มาดิ
อีโซเก
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
มาแล้ว
เดินเลยแดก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 หมดมันไม่มีอะไรสู้ได้เลย
อ๋อโล่เขียวไอ้เอ้ยโล่ม่วงกระปองม่วงโอ้ย
ต้องเดินน้ำอีกต้องเดินไปหากองหอกสปาเกตตี้
เอาอีกเอาอีกเอาอีกหอกอีก
เอา
Nice.
เนี่ยกูอยากจะถอยแล้วว่าเอาอีกเหรอไอ้สัตว์มาหรือเปล่าเนี่ย
หอก หอกไม้เกษตรไอ้เหี้ย
เอาดิเอาเข้าไปดิ
มึงไม่ใช่แมนอาร์นะเว้ยควายไปให้ไม่ดีอะโหล
ปืนปืนเห็นไหม
ลาเข้าหลังแล้วไอ้สัตว์
มาอยู่อยู่
หลังแม่ง
ก่อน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 
ปืน
อยู่อยู่อยู่
เออกอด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 
อยู่อยู่
ไม่ได้แดกผมหรอก
กอดแล้ว
ก่อนก่อนแมนอาร์เข้าหลังแล้วยืดระเบิดแล้ว
เอาแมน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 
ทำไมกูถึงต้องมารับชีวิตชะตากรรมอะไรแบบนี้
เอ้าทุบหลัง
กูทุบแล้ว
อาซูกิ
ไอ้เอ
มาอีก้แล้ว
ย
อาฮิฮ
ไหนบอกกูจะเอามาโชกไง
ิ
เออไอ้สัตว์เดี๋ยวว่าจะมาโชว์ไอ้ไม่เอาพ่อไอ้ไม่เอาแล้ว
เอาอีก มันมาอีก มันมาอีก มาอีกแล้ว
ไม่เอาแล้ว
เอาเอา
ไอ้เอาแต่
เอากูไม่เอาแล้ว ไปแล้ววะไปในแคนด้วยดูก่อนซ้ายขวามีป่ะอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกเย็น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 
นี่ไม่ยายตรงนี้แหละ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 
อ๋อมีซ้ายมี
ซ้ายได้กินซ้ายปะล่ะกินซ้ายปะล่ะโอ้ยเหี้ยซ้ายมี
ไป
ไปไปไป
โอ้ยวะ
แดกแม่งเลย
ไปไปไปโอ้ไม่ได้อยู่นี้
ซ้ายได้ได้ได้ยังแคนอยู่
แดกแดกมันเลยแดกเลย
ไปดิ
ไม่ได้อะ
เอา
จีบให้จีบให้
โอ้ยกูปัดแล้วกูปัดแล้วนี่มันล้มแล้ว
เออเนี่ย
ล้มล้มหมดล้มหมด หลังเข้าหลังเข้าไอ้เหี้ยรับหลังเลย
หลังเข้าตัวนิดเดียวตัวนิดเดียวหลังเข้าตัวนิดเดียว
หลังเลยเหี้ย
หลังเข้าตัวนิดเดียว
งงไอ้กินนี่งง เฮ้ยเหี้ย
มาอีก
ไอ้สัตว์กูงงกว่าเพราะว่ามึงเห็นธนูป่ะ
สวย
อืมกูจะตายเด็กลวกไม่ได้
ไอ้กวก ช่วยด้วยกวก
เอ้าไอ้เหี้ยเอสไม่เงยจะเอากู
ว้า
นี่ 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 เอาเลย เอาเลย เอาเลยก้อนใหญ่แล้วเอาเลย อืมไอ้เหี้ยโดนถีบ
โอเค
ก้อนเราใหญ่ก้อนเราใหญ่ก้อนเราใหญ่
โอเค
แต่จะพอไม่พอว่ะ
โอเค
โอ้ ทำไมเกิดกัน
โอเค
เหยียบจุดเหยียบจุด ไม่ให้เบิกอ้าวเหี้ยถึง
โอ้โหเหี้ยเต็ม มาเปรียบ ไอ้เหี้ยหันหลังแตก
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งไปไหน ตัวตัว ตัวไปไหนไอ้ควย ไปไปซะ โอ้ แน่มีขัด
เปิดใหม่แล้วเนี่ยม้ามาอยู่
อ่ะเอาอะไรมามีอะไรมา
เอาเหรียญตรงมา
โอ้ธนูมันเยอะจังวะฝั่ง มันช่าง มาพวกมึงมาเป็นปุ๋ยอาหารมากูเดี๋ยวมึงพวกธนู ธนูเยอะธนูเยอะได้เลยจัดไปพี่น้อง มาแล้ว ธนูเยอะเหรอธนูเยอะเหรอ เยอะใช่ไหม ธนูมึงอะ
เข้าไปแล้วเหรอ่ะ
อืม ธนูเยอะ ธนูเยอะ เป็นปุ๋ยซะมึงอะ เบิกอีกกองแล้วเบิกอีกกอง ก็รู้ว่ามันเข้าไม่ได้มึงยังยัดไปทั้งตรงนี้ โชดยังตรงนั้นอ่ะ
จางผมมีผมแค่กองเดียวเว้ยนอกนั้นปืนกับธนูหมดเลยอะเลย
อืม
ต้องชนแล้วแหละไอ้เนี้ยชนให้เพื่อนอ่ะ
อืมเอาเลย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 
ให้เพื่อนยิง
ถึงแล้ว
ไหวอยู่แล้วเหลือตรงสบายสบาย
เอาเลยชนเลย
ชนแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยหอกมาผมเพิ่งเห็นหอก
อืมได้อยู่ มันปืนเยอะว่ะ เฮ้ยใครเทปวะไอ้ควย
ไปถีบถีบ
อ้า ขอมาเรา เอ้ยโดนถีบ
เลื่อนหน่อยก็ไม่ได้
อีกขวาไว้ได้แกอย่าปล่อย
คลิกไว้อยู่คลิกอยู่
แกที่ขวาไว้
แตกก็ยังวิ่งพุ่งเข้ามา
ไปตรงเลยเล่นกับผมเล่นกับผมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
คุมให้ แหละแหละแหละสวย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  เฮ้ยเกาะแตกอย่างเงี้ย ขยับไหมขยับไปทุ่ม
ไปชนเลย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 
โอ้แมนอ่ามาวะโอ้แตก
ไม่ไหวว่ะ
อืม
เออ
ตัวยิงอยู่หลังเลย
อืม ไอ้เชี่ยนี่มันเป็นเชี่ยอะไรกูวะ